คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับเสียงชัดเจนนะครับพี่นิพนธ์
ครับ
ครับผม
อันนี้รายงานจาก เวนิสนะฮะเพิ่งลงเครื่องพอดี
เวนิสนะครับอยู่บนบกก็อยู่ในเรือครับพี่นิพนธ์
ตอนนี้อยู่ที่สนามบิน
อ๋ออยู่อยู่ที่สนามบินนะครับผม
เพิ่งลงเครื่อง
เพิ่งลงเครื่องอ่าพอลงเครื่องเสร็จก็ต่อสายมาเลยนะครับพี่นิพนธ์ต่อเนื่องจากเมื่อเช้านี้นะครับ
ครับ นะฮะพอดีเป๊ะเลย
ครับผม
แต่จากพักเช้าก็ที่บอกว่าวันนี้ตลาดนะครับก็ขึ้นมาพักฐานเขาเรียกสร้างฐานนะฮะ
ครับ ครับ
สร้างฐานก็แถวๆพันพันหกร้อยห้าสิบนะต้องต้องเข้าใจก่อนว่าพันหกร้อยห้าสิบถึงพันเจ็ดอ่ะ ถึงพันเจ็ดอ่ะเราขึ้นมาสองครั้งแล้วเราลงไป
ครับ
พันห้าร้อยห้าสิบนะเพราะฉะนั้นแถวๆนี้คงจะติดหุ้นอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะค่อยๆค่อยขึ้นนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็โยกลงขึ้นมาแล้วโยกลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถามว่าผ่านได้ไหมก็ ก็ก็น่าจะนะ นะครับน่าจะไปประมาณสัก หนึ่งหกหนึ่งหกแปดแปดอะไรนะประมาณนี้นะครับ
หนึ่งหกแปดแปดนะครับผม
ใช่ครับวันนี้ก็ใช้ตัวเล็กขึ้นของเราก็มีตัวหนึ่งวันนี้เรามีโรงพยาบาลนะครับ
อืม ครับ
เกษมราษฎร์ บี ซี เอส วันนี้ที่ขึ้นมานะฮะถูกแนวต้านละ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับเป็นแนวต้านที่สองนะ นะครับ ใครจะถือก็ถือใครถนัดที่ จะ take profit ลงมาซื้อกลับด้วยนะ
ครับ
นะครับก็ตามสบายนะครับต้องต้องมั่นใจนะครับว่า ว่าเซ็ตเป็นเป็นเป็นยังขึ้นอยู่นะฮะเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะ
ครับผม อืม
เราเซ็ตใช้ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับ แล้วใช้หนึ่งหกสามแปดนะฮะต่ำกว่าเป็นแนวของการ การการ short against port นะฮะ
ครับ
นะครับโดยแนวโน้มอีกแนวรับอีกแนวหนึ่งก็เป็น เป็นอ่า หนึ่งพัน ห้าร้อยหนึ่งหกสามสอง
หนึ่งหกสามสองนะครับผม
นะฮะ ใช่ครับแถวนั้นนะฮะ
ครับ ครับผม
นะครับก็ลงไม่ถึงแล้วฮะขึ้นมางี้ต้องต้อง ต้องใช้หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกสามแปดเป็นแนวรับนะฮะ
ครับผมอืม
นะครับรับให้อยู่นะฮะ
ครับ
ก็เวียนตัวเทรดไปเทรดมานะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับ
ใครซื้อมาก็ถือต่อไปวันนี้ หุ้นเราที่ลงลงมากหน่อยนะฮะก็จะเป็น ฮัลโหล
ครับผมเชิญครับพี่
ลงมากหน่อยก็เป็นท็อปเมื่อวานขึ้นมาเยอะนะฮะ
ท็อปใช่ไหมครับ
อี เอ เมื่อวานขึ้นมาเยอะวันนี้ก็ลงลงมากหน่อยนะเรียกคือการปรับฐานปกตินั่นแหละนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ตลาดไม่มีอะไรครับดูต่อไปนะฮะ โดย pattern ถ้าจะขึ้นจะขึ้นก็พรุ่งนี้ก็น่าจะ น่าจะมีบวกนะครับบวกขึ้นต่อไป
พรุ่งนี้มิครับพรุ่งนี้โอกาสเป็นบวกนะครับผม
ขึ้นบันไดค่อยๆขึ้นนะครับ
อ่า ครับ
ขึ้นบันไดแล้วก็มาพักชานบันได
ครับอืม
พักพอยืนได้ที่ก็ขึ้นบันไดต่อนะฮะ
ครับ
นะครับขึ้นเร็วไปก็ลงลิฟต์
<laughs> ค่อยๆก้าวค่อย
ก็ไต่ที่บันไดใหม่
ครับค่อยๆก้าวทีละ
อ่าบรรยากาศอย่างเงี้ยจะไปเรื่อยๆนะครับจะมี
step step ครับผม
ขึ้นบันไดพักพักชานบันไดนะ
ครับ
ขึ้นบันไดลงลิฟต์
อืม
ไปเรื่อยๆนะครับจนเดือน มีนาเมษาพฤษภาเลยไปนู่นนะครับ ตามราคาน้ำมันที่จะ ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
อืม
นะครับ คุณก็ดูเป็นรายตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เห็นว่าวันนี้มีตัว เค ซี อี อ่ะก็เห็นมีเชียร์กันมาวันนี้ก็โดนละใช่ไหมฮะ
เค ซี วันนี้ลงไปสิบสิบเปอร์เซ็นต์
หุ้นเนี่ยสำคัญมาก
ครับพี่นิพนธ์
ใช่ อ่าเรื่องสำคัญมากนะครับหุ้นที่เป็นขาลงแล้วโดยเฉพาะพื้นฐานลงแล้ว เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
อืมฮึครับ
ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับ
เงินบาทแข็งนี้ด้วยเนาะ
ครับต้อง
นะครับ
ครับอืม
อ่าแล้วก็เศรษฐกิจ ของโลกชะลอตัวนี้ด้วยเนาะจะต้องระมัดระวังหน่อย
ครับ หลายปัจจัยมากระทบพร้อมๆกันใช่ไหมครับพี่
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมครับผม
ตัวบริษัทยังดีอยู่นะครับแต่ก็คงเป็นเรื่องของภาวะปกติเป็นไซเคิล
อ่า เป็นไซเคิลนะครับผม
นะ
อืม
เป็นเชื่อของมัน
ครับ
แต่ถอยมาก่อนนานๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่
อืมถอยออกมาดูลาดเราใช่ไหมครับพี่
ตัวนี้เราให้แนะนำขายไปตั้งนานแล้วนะฮะเราอย่าไปยุ่งเลยนะฮะ
ครับอืม
ครับพอเชียร์กันก็ ก็เห็นโดนทุกทีนะ เล่นหุ้นที่มันเป็นแนวโน้มขึ้นดีกว่า
ครับผมอ่าดูนะตัวไหนบ้างพี่อืมตัวไหนดีครับ
ปลอดภัยกว่า ก็ของเราเราเลือกมาเราเลือกท็อปมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราก็ไม่ซื้อแล้วนะฮะเกินเจ็ดสามเราก็ไม่ซื้อฮะ คือซื้อหุ้นมันต้องซื้อมาจากข้างล่างถ้ามันซื้อข้างบนมันมีโอกาสที่จะติดแต่เมื่อวานกลายไปได้ซื้อเจ็ดสิบหกก็มีโอกาสติดใช่ไหมฮะ
ครับ อืมฮึ ครับ
เดี๋ยวไม่กี่วันแล้วฮะเดี๋ยวก็ขึ้นไปใหม่มันจะช้านะฮะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าดุลตลาดไม่ได้มากนะฮะเรามีอะไรเรามี
อืม
อี เอ ใช่ไหมครับ
ครับ
เรามี บี ซี เอส เรามี ซี เค พี นะฮะ
อืมฮึ
เรามี Gulf Electric พวกนี้เราถือมากนะครับวันนี้เราไม่ไม่ซื้อแล้วนะฮะ
ก็ ยังถือต่อได้นะครับพวกนี้
แล้วสรุปว่าเราอยู่ในพลังงานเนี่ยซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าเริ่มมีโรงพยาบาลอยู่โรงหนึ่งนะฮะคือ
ครับ
บี ซี เอส เนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับก็ก็เล่นไปตามนี้นะครับปลอดภัยใครเทรดไปก็เทรด ใครที่เทรดไปเป็นก็ถือดีกว่านะฮะ
อือฮึครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะขายเป็นรายตัวนะ หุ้นแบบนี้เวลาขึ้นไปแล้วเวลาจบมันจะจบทีละตัวนะ
อือฮึ
จบทีละตัวตลาดขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับ sideway sideway อยู่แล้วสุดท้ายก็จะปรับฐานนะยังมีเวลาอีกสองสามเดือนนะครับที่ยังขึ้นอยู่นะ
ส่วนไปหลังลึก
แต่หุ้นรายตัวเราต้องระวังแล้วล่ะเออเราต้องระวังเลยล่ะ
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าเราเลือกหุ้นที่มีตัวของ ตัวของภาพรวมคือราคาน้ำมันเป็นตัวควบคุมนะฮะอันนี้เราก็จะง่ายนะ
ครับ
นะครับพอเราดูน้ำมันเนี่ยมันเริ่ม reversal ที่มันจะปรับฐานลงเราก็ออกก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าครับผม
นะครับเราคงไม่ถ้าเราไปรอถึงการประกาศกำไรไตรมาสเนี่ยบางทีมันมันไม่ทันนะฮะ
อืม ครับ
แต่เราคาดว่าไตรมาสเนี้ยกำไรของ กลุ่มน้ำมันเนี่ยไตรมาสหนึ่งก็น่าน่าจะดีนะครับน้ำมันนี่เฉพาะน้ำมันเลยนะ
น่าจะดีใช่ไหมครับ ครับ
ถ้าได้ยินเมื่อสองปีก่อนน้ำมันปิโตรเคมีนะ
อ๋ออันนี้ต้องตัดปิโตรออกไปใช่ไหมเหลือน้ำมันอย่างเดียว
แต่ตอนนี้น้ำมันนะ น้ำมันนะน้ำมันเออน้ำมันน้ำมันก็จะเหลือท็อป
ครับน้ำมันเพียวๆครับ
ท็อปกับปตทสผ
ครับผม อืม
นะครับต้องเลือกตัวนะครับ นะครับก็เป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับโรงไฟฟ้าเราเราเลือก อี เอ กับ กัลฟ์ มาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ ซี เค พี เราก็ยังถือว่าเป็นหุ้นที่ดีอยู่นะครับสำหรับการลงทุนนะฮะ
ครับอืมก็
ก็ก็แนวแนวนี้นะครับไม่ต้องตื่นเต้นอะไรกับตลาดเลยนะฮะ
ก็มีหุ้น ครับ
ซื้อแล้วก็ถือไว้
อือฮึ
แล้วก็ ใครเทรดเป็นเทรดไปบางคนอาจจะเสียดายไม่รู้งี้ขายทอดเจ็ดหกก็ดีลงมาซื้อเจ็ดห้าอะไรเงี้ยนะคือมันรู้งี้ไง
<laughs> ครับอืม
ก็ก็คุณก็คุณเคยขายเจ็ดสามไหมฮะ แล้วมันลงไปหกหกหกสิบเจ็ดจำได้ไหมฮะ
อ่าก็ยังไม่ซื้ออีก
แล้วคุณไม่ซื้อกลับคุณมาซื้อเจ็ดห้าเนี่ย
<laughs> มามารอซื้อเจ็ดห้าไงพี่
อย่างเงี้ย การซื้อหุ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันซื้อตอนหุ้นมันลงเนี่ยมันยาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นละทำให้มันผ่านครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งต่อไปก็ไม่ทำอีกแล้วรอขายอย่างเดียว
น่า ถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะไม่ทำแบบเดิมแล้วครับ
เออคราวนี้ ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าไปเทรดอยู่นะครับมันก็
อืม
มันต้องคือจริงๆการการลงทุนในการเล่นหุ้นตอนนี้ต้องเรียกว่าเล่นหุ้นนะ มันต้องทนข้ามวันนะนะแล้วถึงจะรู้เป็นไงมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ
เออต้องอดทนนิดนึงพี่ข้ามวันใช่ไหม
นะครับ เออต้องทนข้ามวัน
ครับ อืมครับผม
นะครับ แล้วก็ส่วนทีเฟกก็ใช้หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าสามนะผมว่าแถวๆนั้นนะเป็นแนวรับนะฮะแล้วก็ stop loss ยังอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดห้าจุดเจ็ด นะฮะเป็นจุด stop loss เรามา stop loss เสมอนะครับในตลาดที่เป็นคลื่น
ครับ
B หรือคลื่น X นะฮะ
ครับผม อือฮึ
volume ไม่ได้เข้ามากมายนะครับความขัดแย้งในเรื่องของ fund flow นะฮะฝรั่งขายอยู่นะครับคนไทยซื้อกองทุนซื้อไม่กลัวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
มัน มันมีการควบคุมโดยเศรษฐกิจโลกนะครับคือราคาน้ำมันซึ่งพวกเนี้ย พวกราคาน้ำมันเนี่ยต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาคุมราคา
ครับผมอืม
เขาคุมจะให้ขึ้นให้ลงแล้วเราก็พอดีเรามีหุ้นน้ำมันอยู่ในตลาดเยอะมันก็ต้องผันผวนตามปัจจัยถูกไหมครับ
อืมครับครับอืม
อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ รู้รู้รู้แล้วก็ตามไปแต่ผมคิดว่าถึง พฤษภาเนี่ยนะครับ
กลางกลางปี
พฤษภา เอ่อการเดือนพฤษภาเนี่ยยังปลอดภัยอยู่นะฮะ
ยังปลอดภัยใช่ไหมครับ
แต่แต่ไม่ถือว่าตัวเซ็ตนะฮะแต่หุ้นเนี่ยต้องดูเป็นหลายตัวแต่หุ้นที่ให้มาเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
น่าจะนะ บี ซี เอส น่าจะปลอดภัยสุดนะฮะ
บี ซี เอช ใช่ไหมครับพี่
นะครับ
อืม
กราฟน่าจะให้ ตัวของ อี เอ น่าจะน่าจะให้กำไรมากสุดอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ดูเป็นตัวตัวไป
อืมก็ดูเลือกเป็นรายตัวไป
ก็เฉลยละท็อปท็อปก็จะให้กำไรได้พอสมควรแต่จะแกว่งระหว่างทางนะ
ครับอืม
คือถ้าใครดูนะใครซื้อท็อปนะครับ รอบหลังพอก็ บี ซี เอส วันเดียวกันเนี่ยนะฮะตอนนี้ <laughs> จริงๆแล้ว บี ซี เอส กำไรมากกว่า
อือฮึ
กำไรมากกว่าท็อปเลย
ครับผม
ก็ถือมาเลยจะกำไรมากกว่านะคือจริงๆผู้ลงทุนเนี่ย
ครับ
มันจะให้กำไรมากมากกว่านะ
อืม
นะครับแต่แต่เนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์พิเศษกับ บี ซี เอส เนี่ยนะครับจากกองบางกองที่เขาไม่สามารถถือ บี ดี เอส ได้นะฮะเรื่องของ
อือฮึ
Good Governance ใช่ไหมครับก็ต้องต้องมาเข้าเข้าตัวเนี้ยนะฮะ
ครับ อืมเปลี่ยนตัวมาเข้าตัวนี้แทนใช่ไหมครับพี่
นะครับ มันก็คง เออบางกองก็เขียนชัดนะถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของ good governance เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ แต่ของตัวผู้บริหารเนี่ยเขาเขาจะถือไม่ได้เลยนะ
อืมครับผม
ผมแค่คำว่าบางกองนะ
บางกองไม่ทั้งหมดใช่ไหมครับอืมบางบาง
บางกอง ไม่ไม่ใช่ทุกกองกองที่เป็นกองเพื่อสุขภาพเนี่ยมันมีทั้งในอเมริกามีทั้งในยุโรปมีทั้งบ้านเราใช่ไหมเขาจะซื้อหุ้นเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ ครับ อืม
โรงพยาบาลหุ้นยาหุ้นอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ฉะนั้นเรา เราเราก็คือต้อง เอ่อเข้าใจเรื่องราวนะฮะ นะครับบางทีเราประสบความก่อนเบื่อจังไอ้ บี ซี เอส ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อมาก
ไม่ไปไหนเลยใช่ไหมครับตื้อๆอยู่แถวนั้น
แต่พอถือมาถึงตอนนี้นะเอ้ยมันสามารถทำให้เรากำไรได้นะเพราะว่ามันไม่เหวี่ยงแรงนะ
ครับผมอืม
ใช่ไหมครับเปลี่ยนทิ้งห้าสิบตังค์ขึ้นทิ้งบาทนึงอะไรเงี้ยนะ
ครับครับอืม
นะครับก็น่ารักดีแล้วเราก็ไม่ต้องไปผันผวนกับมัน
<laughs> ครับผม
นะครับท็อปขึ้นมาเจ็ดสิบหกซื้อเอาลงมาเช้าเจ็ดสิบห้าขาย
ครับ
ตกใจนะฮะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นซื้อลงขายแป๊บเดียวตังค์หมด
อืม ครับ
ส่วนทองคำที่ผมบอก คนเล่นหุ้นน้ำมันต้องต้องแบบจริงๆมันก็นิ่งๆเหมือนกันมันก็ได้นะฮะ
ครับ
ส่วนส่วนทีเฟกผมไปแล้วนะครับก็ใช้แนวต้านหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเหมือนเดิม
ครับทองทองคำ
นะครับแนวรับก็ประมาณสิบจุดก็หนึ่งศูนย์เก้าสองอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
stop loss ก็หนึ่งศูนย์แปดห้าจุดเจ็ดนะครับ แล้วเรามีอะไรอีกเราก็มีทองคำที่เราบอกให้รอนะฮะ
ทองคำนะพี่
รอรอรอลงมาแล้วนะนะฮะ คือแถวพันสามมันน่าสนแล้วก็ ผมคิดว่ามันยัง sideway อีกนะ
ครับ
นะมันคงยัง sideway อยู่อีกเพราะว่ามันเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นที่บอกนะฮะตรงที่ขึ้นไปหนึ่งสามสองห้าราคาที่ให้ไว้พอดีเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
เพราะนั้นนะกรอบประมาณอาจจะประมาณสามสิบเหรียญประมาณเนี้ยนะ
ประมาณนี้นี่ใช่ไหมครับผมอ่า
ถ้าเหวี่ยงประมาณสามสิบเหรียญ
ครับผมได้ได้
นะครับก็ลงมาก็ลองขึ้นไปก็คือในระยะยาวระยะกลางมันเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้ ครับ
แต่มันขึ้นมามันก็จะมีความผันผวนเกิดขึ้น มีการ take profit มีอะไรพวกนี้นะครับแต่แต่เป็น long
ครับ
ถ้าใคร short ก็ short มาก็เล่นสั้นนะ
อือฮึ
ครับ
ครับ
จริงๆตราสารพวกนี้มันต้องถือข้ามวันเพราะนั้นเราเราเล่นเล่นฝั่งที่เป็นเป็นหลักดีกว่าคือย่อรอย่อ long
ย่อลองนะครับผมอ่า
คือติดไม่เป็นไร
ครับ
สมมติติดหนึ่งพันสามร้อยสิบอะไม่เป็นไร
ครับผม
แต่ไป short ไว้หนึ่งพันสามร้อยสิบอันนี้ระยะยาวน่ากลัว
ครับผมครับได้
อาจโดนลากได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับได้ได้โอเคขอบพระคุณนะครับพี่นิพนธ์ครับ
นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นพี่นิพนธ์นะครับโทรมาบอกอยู่ระหว่างการเดินทางพอดีนะครับผมเอาละครับผมพี่นิพนธ์ก็มองว่านะครับผมก็ แนวรับด้านล่างนะครับก็เป็น ประมาณหนึ่งหกสามแปดประมาณนั้นนะครับผมส่วนหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นท็อปหรือว่า อี เอ วันนี้ก็มีการปรับตัวลงนะครับผมซึ่งก็เป็นหลักธรรมชาตินะครับพี่นิพนธ์ก็มองไว้หลังจากขึ้นมาแล้วก็ต้องมีลงไปส่วนหุ้นหลบภัยของพี่นิพนธ์นะครับผมก็เป็นหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับผมแล้วก็มีโรงพยาบาลเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ บี ซี เอช นั่นเองนะครับผมแล้วครับเดี๋ยวในช่วงนี้อีกท่านหนึ่งรออยู่ใน